อย่ากังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับ The Moon ความคิดและวิตกกังวลกับเรื่องที่เกิดขึ้นไปแล้ว อย่ากังวลและฟังคนอื่นมากจนเกินไป ให้เรากลับมาอยู่กับตัวเองนะครับ ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นและก้าวเดินต่อไป 3 ดาบสถานการณ์บางเรื่องอาจจะไม่เป็นใจที่ผ่านมามีเรื่องที่ผิดหวังแต่แล้วยังไง มาเพื่อให้เราได้เรียนรู้ครับ มาให้เราไม่ทำซ้ำทำพลาดอีก และทำให้เราเติบโตจากเรื่องราวแบบนั้น ขอให้เชื่อมั่นว่าจะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนะครับ The Fool ชีวิตเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ และเวลาของเราก็มีค่ามาก เพราะฉะนั้นเราจะจ่ายเวลาให้กับเรื่องอะไร เรื่องที่เราเสียใจหรอ เรื่องที่ไม่เป็นดังใจ ไม่ครับ เราจะจ่ายเวลาให้กับเรื่องที่พัฒนาตัวเอง พาตัวเองไปข้างหน้าครับ แล้วก็ทำเรื่องในสิ่งที่มีความสุขกับตัวเอง ดีกว่าเนาะก้าวไม้ออกมาสรุป เรื่องที่ผ่านมาเป็นบททดสอบทำให้เราเรียนรู้ว่าสิ่งไหนที่ทำพลาดไป และสิ่งไหนที่มันดีทำให้เรานั้นให้อภัยตัวเองจะไม่ทำซ้ำอีก แต่เรื่องบางเรื่องมันอาจจะหนักหน่วงสำหรับคุณ ผมเข้าใจ แต่ขอให้คุณยอมรับและเขียนบทชีวิตใหม่ตอนต่อไปของคุณได้แล้วนะครับ ครบถ้วนจบบริบูรณ์ครับ สารจากพี่ทาโร่ยังไงก็ดูแลสุขภาพและก็อย่าคิดมากจนเกินไปนะครับ สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้